สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ อีกเช่นเคยครับ กับร้าน BBB EV Bike ครับ วันนี้ผมจะมา ก็เป็นอีกคันเดิมเช่นเคยของตัว Lion SKS Z2 นะครับ เดี๋ยวผม จะมาพูดให้ฟังว่าคันนี้มีเพิ่มเติมอะไรไปบ้าง จริงๆ คันนี้ เป็นรถที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำอัปเกรดเพิ่ม อัปเกรดอะไรก็คือใส่เป็นแบตลิเธียมเพื่อที่จะ เพราะว่าการใช้งานของลูกค้าเนี่ย การใช้งานของลูกค้าคันนี้คือว่าลูกค้าเนี่ยคืออยู่ตามอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรเงี้ยครับ การที่จะ มันจะชาร์จลำบาก ก็เลยต้องใช้เป็นแบตลิเธียม แล้วก็เป็นกระเป๋าถือไปชาร์จ ผมให้ดูมันเป็นยังไง อันนี้เราก็ทำระบบทำต่อระบบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวแบตลิเธียม ตัวนี้ครับ คือแบตลิเธียมเราก็จะวางไว้ใน U-Box นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันวางไว้ตรงใต้ ที่พักเท้าคนขับก็ได้ แต่ทีเนี้ยคือโจทย์ของเราก็คือว่าต้องการที่อยากจะยกขึ้นไปชาร์จบนห้องได้ด้วย วิธีง่ายๆเลยครับเนี่ยเราแค่ดึงปลั๊ก นี้ออกแล้วก็ยก แล้วก็ไปชาร์จได้เลย ชาร์จก็เสียบเนี่ย อันนี้ผมทำปลั๊กให้แล้วตรงนี้ เสียบตรงนี้เวลาจะชาร์จก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้เสียบตรงนี้ปกติ ผมก็ทำเป็นเคส สั่งทำเคสกล่องเหล็กตัวนี้ขึ้นมา สั่งทำเคสกล่องเหล็กตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะ สำหรับแบตลิเธียม 72 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ แล้วก็ สามารถที่ จะชาร์จในรถก็ได้ คือทำไว้ทำ คือชาร์จกลับมาในรถเหมือนเดิมก็ได้ นี่ก็คือชาร์จอยู่ในตำแหน่งเดิมตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เราสามารถชาร์จตำแหน่งเดิมตรงนี้ก็ได้ ก็ทำให้สะดวกสบายสำหรับคนที่ต้องการใช้แบตลิเธียม หรือ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งลูกค้าทำนะครับ ก็คือแบตเดิมเขาจะวางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ วางอยู่ตรงนี้ ลูกค้าที่อยากเพิ่มระยะทางในการขับขี่ก็คือเป็นอย่างนี้ แบตเดิมเนี่ย แบตเดิมเขาจะวิ่งได้ประมาณสัก 50-60 กิโลใช่ไหมครับ แล้วก็ แต่ลูกค้าอยากได้วิ่งได้แบบ100กิโลผมเลยแนะนำว่า trick ง่ายๆคือว่าเราก็ ซื้อแบตลิเธียมมาไว้ใน U-Box ชุดเนี้ยชุดหนึ่ง จะเป็น 20 แอมป์ 30 แอมป์ 40 แอมป์ 50 แอมป์ก็ได้ ถ้าอยากวิ่งไกลๆจริงๆเลยก็ผมแนะนำว่า 50 แอมป์ 50 แอมป์กำลังดี มันขนาดมันก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไปลง U-Box ได้ก็คือว่า มีพี่ไรเดอร์นี่คือเขาใช้แบตเดิมกับแบตลิเธียม เวลาเขาวิ่งงานรอบแรกตอนเช้า เขาจะใช้แบตลิเธียมก่อน เขาจะใช้แบตลิเธียม ก็คือใช้แบตลิเธียมที่อยู่ใน U-Box เนี่ยเขาจะใช้ก่อน ใช้วิ่งงานจนประมาณแบบจนแบตหมดอะแบตหมดเลย พอแบตหมดเสร็จปุ๊บเขาก็กลับมาใช้แบตตะกั่วกรดตรงนี้นะ แต่ระหว่างวันเนี่ยเขาเอาแบตลิเธียมตัวเนี้ยในเป็นกล่องเหล็กเนี่ย ไปชาร์จที่บ้าน ไปชาร์จที่บ้านหรือแบบ บางทีเขาก็ไปแบบฝากร้านชาร์จเนาะให้เขาแบบ ก็คือค่าบริการแล้วแต่ก็คือไปฝากร้านชาร์จมันยกง่ายไงมันเป็นแค่กล่องแค่นี้มันเป็นแค่กล่องอย่างเงี้ยครับ ไปฝากชาร์จ สรุปแล้ว ตอนเช้าวิ่งงานใช้แบตลิเธียมกล่องเนี้ยได้50โลสมมตินะถ้าเป็น20แอมป์ได้50โล50โล หมดปุ๊บเอาอันนี้ไปชาร์จแล้วใช้แบตตะกั่วกรดแบตเดิมของรถอีก50โลเป็น100โลนะครับ ทีนี้อันนี้ใกล้หมดขี่กลับเข้าไปเอาที่ชาร์จไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง สรุปว่าพี่ไรเดอร์คนนั้นวิ่งได้150โลกับค่าใช้จ่ายการชาร์จไฟ ผมตีไปครั้งละ10บาทแล้วกันนะ10บาท20บาท10 20 30 3รอบ30บาทเท่ากับว่าวันนั้นวิ่งงานเสียเงินไป30บาทของสำหรับการใช้ การจะมาใช้รถไฟฟ้านะครับผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ประหยัดมากๆเลยที่จะแบบว่า มาใช้รถไฟฟ้าเพราะว่าถ้าเราใช้รถน้ำมันเนี่ย ผมว่าก็ต้องมีวันหนึ่งก็ต้องมีเกือบ200นะ200ได้อะ200-300ได้ใน การวิ่งทั้งวันนะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้ผมมาพามาดูสำหรับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ตระกูล Lion นะครับที่จะทำการ ผ่อนผ่านไฟแนนซ์ตอนเนี้ย เรื่องของการผ่านไฟแนนซ์เราอัปเดตเรียบร้อยหมดแล้วก็คือตอนนี้จะทราบผลไวมากเลยยื่นเรื่องยื่นจองเสร็จปั๊บ 1-3 วันรู้เรื่องแล้วว่าผ่านไม่ผ่านก็คือรับรถได้เลยต้องขอโทษด้วยที่ผ่านมาเนี่ยคือที่ผ่านมาเรื่องของไฟแนนซ์มีปัญหาจริงๆก็เลยจะลากยาวไปเลยช้าช้ามากเลยครับก็มาได้ตอนนี้โอเค สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเราก็มีที่ โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิก็สามารถดูได้ทุกสาขาแล้วก็สนใจจะผ่อนผ่านไฟแนนซ์หรือจะซื้อเงินสดหรือจะ อัปเดตของแต่งหรืออยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดโอเค ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะพามา ผมจะคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมารีวิวระหว่าง Lion SKS Z2 ตัว gen ใหม่กับ gen เก่าเนาะมันต่างกันยังไงบ้างโอเคสวัสดีครับ